สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ ทางร้านส่งทุกวันนะพี่ เป็นเอกชนนะพี่ ไม่มีติดสงกรานต์ไม่มีวันหยุดนะพี่เขาส่งได้ทุกวันเลยนะพี่ ไม่ต้องกลัวว่าของจะติดสงกรานต์นะพี่ ส่งได้ทุกวันเลยนะพี่ ไม่วัน 13 14 15 ส่งได้หมดนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ รายการแรกจะเป็น หมูนี่พี่เป็นเครื่องรางของขลังนะพี่ดูนะครับ ดูที่เป็นหมูเขี้ยวนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ หมูเขาเรียกว่าหมูเขี้ยวเพชรหลวงพ่อกาหลงนะครับ ดูนะครับ ดูพี่ ดูนะครับพี่ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ มี ตัวหนังสือเขียนอยู่ใต้ล่างด้วยนะครับ ดูนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับอักขระลายยันต์นะพี่คมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ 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 ครับ เป็นหลวงพ่อกาหลงนะครับ ดูนะครับ เอาไป550 บาทนะครับพี่ เอาไป550 บาท ค่าเลี่ยมประมาณ120 150แล้วพี่ ลองไปเลี่ยมได้พี่ใหญ่อย่างนี้นะพี่ องค์จะใหญ่หน่อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จ อันนี้มีจานนะพี่มีจานนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ลายมือยังสวยเลยพี่ลายจานนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เจรไนนะพี่หลวงเจรไนนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยพี่เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ ดูนะครับ ดูครับ600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับ ดูครับเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางครับสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูพี่เป็น ปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อผงคุกรักเก่าๆเลยพี่เนื้อผงคุกรักเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่ามากเลยพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูพี่เป็นพระหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกรักนะพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา800 บาทนะพี่เอา800 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิดตาจัมโบ้1นะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้1นะพี่มีเส้นผมหลวงพ่อด้วยนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่มีเส้นผมหลวงพ่อนะครับหลายเส้นอยู่เลยนะพี่หลายเส้นเลยนะครับดูนะครับ เยอะอยู่นะครับพี่ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้1นะครับด้านล่างจะมีตะกรุดอยู่นะพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูครับใบหูครับจะมีเส้นที่ใบหูด้วยนะครับ ดูครับนิ้วคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ จอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับพ.ศ. 2478นะครับพ.ศ. 2478นะครับดูครับมีรอย เชื่อมไม่เชื่อมปิ่งนะครับรอยเชื่อมปิ่งนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะเป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกประกบนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่เป็นกรมตำรวจนะครับเป็นเนื้อ 3K หรือว่า3กษัตริย์นะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อ 3K หรือว่า3กษัตริย์นะครับดูนะครับจะมีเลขโค้ดด้วยนะพี่866อะไรนะตัวหลังเหมือน2นะพี่น่าจะเป็น2นะครับ ใช่พี่8662นะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเป็นกรมตำรวจนะครับดูเส้นคอพี่จะเป็นเส้น3เส้นเหมือนเส้นขนมจีนเส้นใหญ่ๆเลยนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น มีเสียงนะพี่เป็นประหลัดขิกนะพี่ดูนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ ดูครับมีเสียงด้วยพี่ เสียงดังฟังชัดนะครับเป็นประหลัดขิกหลวงพ่อฟักนะพี่ดูครับ ดูครับอักขระลายยันเต็มองค์เลยพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากหายากมากแล้วพี่หลวงพ่อฟักนะครับประหลัดขิกนะครับ ดูครับแกะได้สวยด้วยนะพี่แล้วก็จานสวยมากเลยครับผมเอา เท่าไหร่เอาไป650 บาทพี่เอาไป650 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับอันนี้เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับดูนะครับ ดูพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นดูนะครับ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ ดูนะครับ อันนี้พร้อมขึ้นคอเลยพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา 600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระ ปิดตาจัมโบ้2ครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้2ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ดูนะครับหลวงปู่โต๊ะตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ ดูอักขระลายยันต์คมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ ดูนะครับ ดูครับพี่คมชัดมากพี่คมชัดมากเลยครับดูนะครับ ดูครับมีตะกรุดฝังอยู่นะครับพี่ สวยพี่สวยมากเลยพี่องค์นี้สวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับเป็นจัมโบ้2นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี2503นะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะครับมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับ ที่ศีรษะท่านนะครับดูตาพี่คมชัดมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดมากเลยพี่โดเด็กขีดตรงนะครับโดเด็กขีดตรงนะครับ ดูนะครับ ดูครับเหรียญจะมีบ่านะพี่เหรียญจะมีบ่านะครับเห็นไหมพี่ มีบ่าสองฝั่งเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทพี่เอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับพ.ศ. 2507นะครับพ.ศ. 2507นะครับจะมีเลข219หรือว่า Z19 ครับพี่ ดูนะครับจะมีเส้นขีดตรงรอตรงนี้พี่นะพี่จะมีเส้นวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับดูนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับดูนะครับ รายการที่ผมเอา900 บาทพี่เอา900 บาทครับผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญนั้นหนาเลยพี่เหรียญนั้นหนาเลยครับผมเอา900 บาทนะครับ900 บาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระ ปิดตานะครับพี่แร่บางไผ่นะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับดูนะครับ ดูครับเนื้อแบบเป็นเส้นๆเลยพี่เนื้อเก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ดูครับ ดูนะพี่ ดูนะครับ ดูนะพี่สวยมากเฮ้ยเหมือนมีหมุดด้วยใช่ไหมพี่ ผมดูเหมือนมีหมุดนะพี่อันเนี้ยใช่เปล่าไม่รู้นะพี่ เหมือนมีหมุดด้วยนะครับไม่รู้นะพี่ว่าใช่หรือเปล่า ดูนะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่ดูครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายหล่อโบราณนะพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับ อันนี้ก็จะมีหมุดนะพี่อันนี้มีหมุดเห็นได้ชัดเจนเลยครับดูเนื้อนะครับ เก่ามากเลยพี่เนื้อเก่ามากเลยครับดูนะครับ ครับจะมี เหมือนโตอุนะครับโตอุอยู่นะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่อันนี้น่าจะเป็นขี้ผงหรือกระดาษอะไรพี่ เหมือนกระดาษทิชชู่วะพี่หรือผ้า ดูนะครับสวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็น พระหลวงพ่อทวดนะครับพิมพ์ตัวทอจุดนะครับหลังหนังสือนะครับ ดูครับสวยๆพี่ดูครับมี กึ่งนะพี่กึ่งเขาเรียกกึ่งหรือวงเดือนนะพี่แบบนี้พี่มีกึ่งด้านหลังนะครับดูนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะพี่เป็นพิมพ์เล็กตัวทอจุดนะครับดูครับ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ องค์นี้สวยด้วยนะพี่องค์นี้สวยด้วยนะพี่ดูนะครับสวยแชมป์เลยนะครับ ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับต่อมาครับต่อมาเป็น หลวงพ่อโตพี่เป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นพระกุนะพี่เป็นพระกุนะพี่ดูน้ำน่าจะเป็นกุพวกทายาทอะไรแบบนี้ป่ะพี่ ผมดูเหมือนกุใช้ทายาทนะพี่เป็นเนื้อสำริดนะครับดูนะครับเก่าๆเลยครับดูนะครับ เหมือนสำริดเขียวออกเขียวเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระกุนะพี่น่าจะกุทายาทหรือเปล่าพี่ครับผิดพลาดยังไงอย่าว่ากันนะครับพี่ ดูนะเป็นพระกุเก่ามากนะครับผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่หลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ ดูนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับปศ2469นะครับปศ2469นะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับมีเป็นขอบเรียบๆนะพี่แล้วก็มีรอยแต่งตะไบนะครับรอยแต่งตะไบนะครับผมเอา 700 บาทนะครับ700 บาทครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน เนื้อทองแดงนะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ อันนี้เขาเรียกยันดวงนะพี่เรียก ยันดวงออกปี19นะครับ ดูครับมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมครับพี่ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ เนื้อทองแดงมันปูนะครับเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีปี19นะครับหลังยันดวงนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ ดูครับเป็นเหรียญอะไรนะเปาวเลศพี่เปาวเลศนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะพี่เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่ ดูนะครับ ดูเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ ดูนะครับ เอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเหรียญเปาวเลศนะพี่เหรียญเปาวเลศมีพศบอก97พศ97นะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับปี2497เนื้อว่านนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่พี่ดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเจริญพรนะพี่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูเส้นทางรถไฟคมๆชัดๆเลยนะครับ ตาเปล่าเห็นเลยนะพี่ตาเปล่าเห็นเลยนะครับดูนะครับ พื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่พศ2517นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรนะพี่เหรียญเจริญพรบนนะครับผมเอา700 บาทพี่เอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับปี05หลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับดูนะครับ บล็อกวงเดือนนะพี่บล็อกวงเดือนนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่ดูครับหลังเสาอากาศนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการที่เหรียญ เป็นเหรียญคล้ายรูปเต่านะพี่อันนี้ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะพี่ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพ.ศ. 2458นะครับ2458ดูนะครับเก่ามากเลยครับ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยพี่เลี่ยมพร้อมขึ้นคอผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับพ.ศ. 2545นะครับพ.ศ. 2545นะครับดูครับ เอา500 บาทพี่เอา500นะครับมีจานด้วยนะครับ ดูครับมีจานด้วยครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยพี่เอา500 บาทนะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จอันนี้มีจานด้วยนะครับดูนะครับ นะพี่เขียนว่าวิจิตรนะพี่วิจิตรนะครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่มีรอยเหมือนปูไต่ด้วยครับเห็นไหมพี่ ดูด้านหน้านะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ พระพรหมมุนีนะพี่เป็นเหรียญพระพรหมมุนีนะครับ วัดสุทัศน์นะครับพ.ศ. 2464นะครับ ดูครับด้านหลังจะเป็นหลังแบบนี้พี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับ ดูนะพี่สวยเดิมมากพี่พ.ศ. 2464นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะพี่อันนี้ห่วงขาดนะครับดูนะครับห่วงขาดนะครับแต่รอยเชื่อมปิงยังอยู่เลยนะครับเห็นไหมพี่รอยเชื่อมปิงนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการที่ผมเอา600 บาทนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ25 ศตวรรษนะครับเป็นเหรียญพระ25 ศตวรรษสวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อชุบทองนะครับมีเข็มด้วยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเข็มนะพี่บล็อกเข็มนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อชุบทองนะครับเนื้อบางคนเขาเรียกเนื้อเปียกทองนะพี่อันนี้ต้องไปเช็ดเนื้อหน่อยพี่จะสวยมากเลยครับพี่ดูอันนี้เดิมๆพี่เดิมๆได้มาก็เอาลงขายเลยนะครับพี่เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงหลวงพ่อทวดด้านหลังหลวงปู่ทิมเนื้ออัปปาก้านะครับ บล็อกนอขีดนะพี่บล็อกนอขีดนะครับ รายการที่ผมเอาไป600 บาทนะครับเอา600 บาทนะพี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมบล็อกดอกจันแตกนะครับวัดหนองโพพศ2482นะครับดูนะครับ เป็นบล็อกดอกจันแตกนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเลี่ยมกรอบเงินด้วยพี่เลี่ยมกรอบเงินนะครับ เนี่ยพี่กรอบเงินรุ่นเก่าเลยนะครับพี่ ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อปานครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่พิมพ์ไก่หางพวงนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่เอา600 บาทนะพี่มี2อันนะพี่มี2องค์นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านปี97นะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี97นะครับดูนะครับ ดูครับหูขีดสองฝั่งและศีรษะก็จะมีขีดด้วยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาเป็นพระอาจารย์ต้มนะพี่เป็นพระอาจารย์ต้มเหรียญหล่อโบราณนะครับ ดูครับด้านหลังมีปิดตาแบบนี้นะครับ ตอกอะไรวบไอวทบ ดูครับตอกวทบนะพี่แล้วก็เลข3071นะครับ วัดท่าตะแบงนะครับวัดท่าตะแบงครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอา500 บาทพี่เอา500พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหัวโตนะครับหลวงพ่อทวดปี 2500 นะครับเหนือกระไหลทองครับด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ ครับนอหนูมีขีดด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่นอหนูไปกลีบบัวนะครับมีขีดนะครับ แล้วก็กงกระหนกก็มีขีดนะครับ ดูนะครับ นอหนูมีขีดนะครับ ดูครับด้านหลังหลวงปู่ทิมนะพี่ด้าน หลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับจะหมดแล้วพี่วันนี้ได้มาน้อยนะพี่แถวสุดท้ายแล้วนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพ.ศ. 2484นะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับพี่ เนื้อกระไหลทองนะพี่เนื้อกระไหลทองครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับปศ2510นะครับปศ2510นะครับ ดูครับที่เลข3นะพี่จะมีขีดเป็นเลข7นะครับเป็นหางขึ้นไปนะครับ ในเลข0ก็จะมีขีดนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นมีดนะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามกระดูกปอกกระดูกนะครับดูนะครับ เอา800 บาทพี่เอา800 บาทนะครับเป็นมีด ปอกกระดูกด้ามกระดูกครับของหลวงพ่อเดิมนะพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เอา800 บาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับ ดูครับรายการสุดท้ายเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับดูนะครับ เอา600พี่เอา600ครับ ถากเชือกลงรักด้วยนะพี่เอา600 บาทนะครับ หมดแล้วพี่ๆท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรเบอร์นี้เลยครับ 0928342835 นะครับหรือทัก ID Line 0928342835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม